สีแดงครับ กินเข้าไปก่อน ฝั่งสีขาวใช้เบี้ย กินรักษาตำแหน่ง ฝั่งสีแดงกินเข้าไปอีก สีขาวกินกลับออกมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวกินเข้ามาบ้าง สีขาวทิ่มเบี้ยริมมากันม้า ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวขึ้นม้าเทียม สีแดงทิ่มเบี้ย สีแดงครับ ซ้อนเรือ ฝั่งสีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงขยับเม็ด สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงกินแลก สีแดงครับ โยนโคนเข้ามาแบบนี้ สีขาวกิน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวครับ ใช้ม้าผูกโคน ฝั่งสีแดงเอาม้าโจมตีที่โคน สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาม้ามาบังไว้ สีขาวเอาโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวครับ ถอยม้ากลับมาผูก ฝั่งสีแดงเอาเรือจับโคนอีกครั้ง สีขาวจึงเดินขึ้นมาแลก สีแดงกินแลก สีขาวขยับเรือหนี ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเอาโคนค่อมสองม้า ฝั่งสีแดงแก้โดยใช้เรือตีรุก สีขาวใช้ม้าบัง ฝั่งสีแดงเอาม้าหนีออกไปก่อนตัวหนึ่ง สีขาวถอยโคนกลับไปกิน ฝั่งสีแดงจึงขยับม้า สีขาวครับ เอาโคนกินม้า สีแดงใช้เรือกิน สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเอาม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาเรือผูก สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงกินหงาย สีแดงใช้เรือกิน สีขาวยืดเรือมา ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวครับใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงกินเบี้ยไปอีกตัว สีแดงหงาย สีแดงครับตีรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับเม็ด สีแดงกินเม็ด สีขาวตีรุกคาด สีแดงขยับหลบ สีขาวกินเรือ สีขาวบีบขุนเข้าไป สีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงขยับ สีขาวเข้าไปอีกครั้ง สีแดงเดินเหมือนเดิม สีขาวเปลี่ยนตาเดิน ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวย้ายมาตีรุก สีแดงบัง สีขาวเอาขุนเข้า ฝั่งสีแดงต้องเดินเบี้ยหงาย สีขาวได้กิน สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย ฝั่งสีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวกิน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสีขาวปิดเกม ลุก จน